หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Wake Up Dead Man: A Knives Out Mystery ภาคแรกทำเงินตั้งเยอะนะครับ เสียดายที่ สอง ภาคหลังเนี่ยไม่ยอมเข้าโรง
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
เหตุฆาตกรรมที่โบสถ์ในเมืองเล็กๆ กลายเป็นคดีในฝันของนักสืบเบนวาบลอง กับปริศนาที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ Wake Up Dead Man ก็เป็นภาคที่ สาม ของ Knives Out พร้อมผู้กำกับคนเดิมอย่าง Rian Johnson พร้อมกับ Daniel Craig ซึ่งจุดเด่นของแฟรนไชส์นี้ก็ยังคงเป็น cast ที่เรียกได้ว่าอัดแน่นทั้งรุ่นใหญ่อย่าง Glenn Close รวมถึง Josh Brolin Mila Kunis Jeremy Renner แล้วก็ดาวรุ่งอย่าง Josh O'Connor กับ Cailee Spaeny และจริงๆก็มีอีกหลายท่านนะครับ ซึ่งการที่ได้เห็นนักแสดงเหล่านี้มาร่วมจอมี interaction กันก็ถือว่าคุ้มละ ส่วนคนที่ผมชอบแล้วก็โดดเด่นมากๆก็คือ Josh O'Connor ภาคนี้เผลอๆเด่นกว่า Daniel Craig อีก ผมชอบเขาตั้งแต่เรื่อง Challengers ละ แล้วเรื่องนี้ในบทบาทหลวงหนุ่มเนี่ยก็มีเสน่ห์เอามากๆ ซึ่งภาคนี้ก็มีประเด็นในเรื่องของศาสนากับความเชื่อมาเสริมให้เนื้อเรื่องมันมีมิติมากขึ้นด้วย ใครไม่เคยดูไม่จำเป็นต้องดู สอง ภาคแรกก็ได้นะครับ Wake Up Dead Man หรือ Knives Out เป็นหนังแนวจับผู้ร้ายแบบที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Whodunit หรือผมเรียกง่ายๆว่าแนวแบบ Scooby-Doo หรือโคนันก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ รากฐานเนี่ยมันถูก inspire มาจากพวกนิยายสืบสวนของอากาธาคริสตี้อย่างพวก Hercule Poirot ที่ก็เพิ่งถูกนำมาดัดแปลงเป็นหนังสืบสวนยุคใหม่เหมือนกัน แถมมี สาม ภาคเท่ากันอีก ซึ่ง Knives Out เนี่ยจะออกแนว modern กว่าตลกกว่า ส่วนฝั่งหนังของ Kenneth Branagh เนี่ยจะเน้นความคลาสสิกเอาไว้หน่อย แต่ทั้งสองเรื่องเนี่ยคล้ายกันมากครับ กับการเอาผู้ต้องสงสัยมารวมกัน แล้วก็ถูกไขคดีโดยพระเอกที่เป็นนักสืบ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบ สอง ภาคแรกเนี่ยผมการันตีว่ายังไงก็ชอบภาคนี้ ด้วยปริศนาสนุกๆที่มีโอกาสหักไปหักมาชวนให้คิดนะครับว่าใครเป็นคนทำรวมถึงนักแสดงแต่ละท่านที่การันตีคุณภาพ บวกกับมุกปั่นๆคลายเครียดตลอดทั้งเรื่อง แต่ถ้าใครเป็นแบบผมที่ชอบสาย dark dark แบบ psychological killer ที่ไม่ได้ต้องการหาคำตอบหรือซีนที่มานั่งอธิบายว่าใครทำอะไรยังไง แต่ impact ทางด้านอารมณ์มากกว่า ซึ่งผมมองว่า Knives Out เนี่ยยังไม่ได้มีตรงนั้นสักเท่าไหร่ทำให้ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มากนักสำหรับ Wake Up Dead Man: A Knives Out Mystery ผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ เพลินๆเลยครับ แต่พอมันไม่เข้าโรงเนี่ยผมแอบสมาธิสั้นนิดนึงนะ แล้วก็อย่างที่ว่าไปว่าส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางตั้งแต่ภาคแรกละ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง ใครเป็นแฟนๆของ Knives Out เนี่ยชอบภาคไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama. You're just the way I want you to be.